พระคือแหล่งรวมใจไทยทั้งชาติ พระทรงเป็นนักปราชญ์ราชสมัย พระคือผู้ดูแลพระสกนิกรไทย พระทรงเป็นพ่อไทยไทยทุกคน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัทพาโนรามาดิสคัฟเวอรี่จำกัด
รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วมผจญภัยโดย Hilux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต เวลาที่ติ๊กเดินทางไปประเทศไหนก็ตาม สถานที่แรกที่นึกถึงก็คือ ศาสนสถานของประเทศนั้น เพราะว่าศาสนสถานเป็นศูนย์รวมความหวังและความศรัทธาของผู้คน ดังนั้นติ๊กจึงเชื่อว่าหากอยากจะเข้าถึงจิตวิญญาณของผู้คนที่มีความคิดความเชื่อแตกต่างจากบ้านเราอย่างคนญี่ปุ่นก็จะต้องไปทำความเข้าใจให้ถึงแก่นและวิธีง่ายที่สุดก็คือไปยังศาลเจ้าที่มีอยู่มากมายในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
ลูลิเล่าให้ติ๊กฟังว่าศาลเจ้ามีความสำคัญมาก เพราะว่า miyazaki นั้นเป็นดินแดนแห่งความรัก
อืมค่ะความรักค่ะ
เทพเจ้ามาจุติที่นี่
ค่ะ
ค่ะ มาจุติที่ miyazaki ค่ะ
ซากิ
7 องค์ด้วยกันใช่ไหม มีเทพเจ้าลงมา 7 องค์แล้วก็มาอยู่สถานที่แรกที่ลงมาก็คือทาคาจิโฮะ
ค่ะใช่ค่ะ จากาจิโฮะ
ใช่พอลงมาที่ทาคาจิโฮะแล้วก็เดินเลียบริมแม่น้ำมาเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ เดิน น้ำ
จนกระทั่งมีองค์หนึ่งเดินทางมาถึงบ้านเกิดของลูลิเดินทางมาถึงที่ไหนคะ
ค่ะ ที่โนเบลค่ะค่ะ
เทพเจ้าองค์ที่เดินทางมาถึงโนเบโอกะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลุลินะคะ
ค่ะ
ก็ได้มาพบรักกับ มนุษย์
ค่ะ
สาวเป็นสาวคนญี่ปุ่นนะคะ เป็นมนุษย์ และหลังจากนั้นก็ได้แต่งงานกัน และก็คลอดลูกมา 3 คนมีลูกมา
ค่ะสามคน
3 คนนะคะ และลูกคนสุดท้ายค่ะ คนที่ 3 เมื่อคนที่ 3 ได้แต่งงานไปและคลอดลูกออกมา
อืม
ลูกของคนที่ 3 นี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
คือใครคะ
ค่ะพระมหากษัตริย์ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะลูกที่คลอดออกมาก็คือจักรพรรดิองค์แรกของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เป็นตำนานของคนญี่ปุ่น ซึ่งทุกคนก็มีความเชื่อเช่นนั้นซึ่งจักรพรรดิทุกพระองค์ค่ะ
ค่ะ
เมื่อมีการแต่งงานเรียบร้อย ก็จะต้องเดินทางมาฮันนีมูนที่มิยาซากิ
ซากิ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของ
ราชวงศ์หรือว่าจักรพรรดิของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ วันนี้ติ๊กกับลุริพาคุณผู้ชมมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ ชื่อว่าศาลเจ้าอะไรคะลุริ
青島นะคะ
อาโอชิมะค่ะ ความเชื่อก็คือคนที่มาสักการะคู่กันนะคะ เป็นคู่รักก็จะมีความรักที่ยั่งยืน มีความโชคดีและสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่จะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ศาลเจ้าต่างๆใน miyazaki ก็จะ หาจูเฟนได้ค่ะ พี่ติ๊กซังพี่ติ๊กซัง
ค่ะ
ต้องทำรู้เลยนะคะ
ทำยังไงอะลุลิพี่ติ๊กแบบไม่แน่ใจก็เลยทำแบบของพี่ติ๊กเอง ตกลงต้องทำยังไงคะไหนลองทำให้ดูซิ
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะงงๆในขั้นตอนเวลาที่เรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวติ๊กจะขออนุญาตอธิบายเป็นลำดับให้ฟังค่ะ ขั้นที่ 1 ให้ใส่เงินจำนวนหนึ่งลงไปในกล่องที่อยู่ด้านหน้า ถ้าศาลเจ้าไหนมีค้องหรือกระดิ่ง ก็ให้เคาะหรือสั่นให้เกิดเสียงดัง หลังจากที่ใส่เหรียญลงไป เพื่อเป็นการแสดงตัวว่าเรามีความตั้งใจมาสักการะที่ศาลเจ้าแห่งนี้ ขั้นที่ 2 ให้โค้งคำนับโดยการก้มตัวลงต่ำอย่างนอบน้อม2ครั้ง ขั้นที่ 3 พนมมือขึ้น ให้มือขวาอยู่ต่ำกว่ามือซ้ายเล็กน้อย และปรบมือ2ครั้ง ภาวนาขอบคุณสำหรับสิ่งต่างๆในชีวิต หากต้องการขอพรหรือว่าบนบานอะไร ก็ให้ทำได้ในตอนนี้ และขั้นสุดท้าย เมื่อขอพรเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ให้โค้งคำนับอีก1ครั้งค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการสักการะที่เป็นมาตรฐานของศาลเจ้าชินโตทั่วประเทศญี่ปุ่น ที่เราสามารถทำได้ทุกที่ไม่ผิดแน่นอนค่ะ อันนี้มันคนญี่ปุ่นเขายังไงคะ มันเกิดขึ้นมา
ของญี่ปุ่นชื่อว่ายักษ์สักป่าตอนนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณผู้ชมนึกออกไหมคะ พอลุลีบอกว่ายักษ์ซักผ้าตรงนี้ก็ทำให้ติ๊กจินตนาการไปถึงหนังญี่ปุ่นในยุคก่อนอย่างโอชินน่ะนะคะ
นี้
เพราะว่าเป็นไม้ซักผ้าของคนญี่ปุ่น เขาจะเป็นไม้แผ่นใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นร่องร่องร่องนะคะ เวลาเอาผ้ามาแล้วก็จะเอาอะไรมาถูๆไป
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ขจัดคราบสกปรกออกไป
ค่ะ
อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับเป็นแผ่นซักผ้าอันใหญ่
ค่ะ
ถ้าใหญ่ขนาดนี้คนที่จะซักก็ต้องเป็นยักษ์แน่ๆเลย
เลย
防波堤の向こう。
君が手を振った。
คุณผู้ชมคะวันนี้ลูลีพาติ๊กและคุณผู้ชมมาสักการะที่ศาลเจ้าอุโดะค่ะศาลเจ้าอุโดะนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายให้กับพระบิดาของจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นชื่อว่าจักรพรรดิจิมมูค่ะศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่สักการะอยู่ด้านใน
ค่ะ ว่า จิมมุ ค่ะ
ส่วนบริเวณด้านนอกจะทำเป็นระเบียงยื่นไปในทะเล สามารถที่จะมาชมวิวรับลม และเป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมและคนญี่ปุ่นนะคะ จะนิยมมารับแสงแรกของดวงอาทิตย์แห่งปี เป็นการรับปีใหม่แรกนั่นเองที่บริเวณนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นก้อนดินค่ะที่อัดแน่นนะคะสำหรับเอาไว้เสี่ยงทายเขาจะมีขายเป็นเซตเซตเซตหนึ่งก็มี
ค่ะ ค่ะ
5 ลูกค่ะ 5 ลูก 100 เยนสำหรับเสี่ยงทายโดยการโยนลงไปในที่มีเชือกล้อมรอบอะค่ะ
ค่ะ
ตายละจะไหวไหมเนี่ย หลักก็มีอยู่ว่าเวลาอธิษฐานแล้วผู้ชายให้โยนด้วยมือซ้าย
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้หญิงให้โยนด้วยมือขวา
ใช่ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยู่ตรงในหลุมที่มีน้ำนั้นนะคะ ถ้าเข้าไปก็แปลว่าคำอธิษฐานนั้นจะเป็นผลสำเร็จว่าแล้วเราก็ลองกันไหมคะ
ค่ะ
をつないだ。
ลูลี่อธิษฐานว่า ขอหาจูแฟนนะคะเพราะถ้ายังไม่มีแฟนก็จะมาที่นี่ จะหาจูแฟนได้ค่ะ สำหรับลูลี่พยายามนะคะ
ぐちゃぐちゃなチョコポケットの中。
สำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ดีใจมากดีใจจริงๆค่ะ
今かも出した幼い目のちび猫みたいに。
มีชื่อเสียงทางด้านการขอล
มีเสียง การขอลููก
ก คนที่อยากจะมีลูกค่ะ ก็จะมาอธิษฐานขอพรที่ศาลเจ้าอุโดะเพื่อที่จะขอให้มีลูก
อุด
ด้วยความที่เป็นศาลเจ้า
ค่ะ
ที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในการให้ลูก
ลูก
นะ ทั้งที่แบบว่าประทานลูกให้
ค่ะ
แล้วก็ให้คลอดลูกง่าย แล้วก็ให้แม่มีนมเยอะๆสำหรับเลี้ยงลูกเป็นความรักที่มอบให้กับลูก
กู ค่ะ
ก็เลยคนญี่ปุ่นก็เลยเชื่อกันว่าน้ำที่หยดอยู่ตามหินภายในถ้ำนี้ เปรียบเสมือนกับเป็นน้ำนมของแม่หรือว่าน้ำนมของมารดานั่นเอง
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่า
ใช่ค่ะ
เอาน้ำที่หยดจากหินในถ้ำนี้มาทำเป็นลูกอม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถไปซื้อได้นะคะ อยู่ในห่อนี้กินเข้าไปแล้วเป็นยังไงคะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะค่ะ
สุขภาพแข็งแรง คนที่ขอลูกก็ซื้อไปกินก็ได้ลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
นั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็น ลูกอมแห่งความรัก
ค่ะ
น่าจะเหมาะกว่าเนอะ
นะ
ใครคิดอยากจะได้อะไรก็ได้สมหวัง ลูกอมนี้กินเข้าไปแล้ว ก็เปรียบเสมือนกับความรักที่แม่มอบให้กับลูกทุกคน
อืม
นะคะ
ค่ะ
หรืออาจจะเหมือนกับความรักที่เทพเจ้ามอบให้กับผู้ที่จะเป็นแม่
อืม
ประทานลูกมาให้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากมีลูก เราก็กินเพื่อสุขภาพแข็งแรงและความโชคดี
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เที่ยวญี่ปุ่นค้นพบสิ่งใหม่ได้ไม่รู้จบ กับสำนักงานการขนส่งภูมิภาค kyushu และการท่องเที่ยว จังหวัด miyazaki
ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า Outdoor Equinox และกระเป๋าเดินทางคุณภาพ Clips Engineer for Motion Camera Two Way Powder Bright เนียนสวยกระจ่างใส คุณภาพยอดนิยมที่ครองใจวงการบันเทิง
Smart Traveler Tips by ติ๊กค่ะ ใครที่เคยเดินทางบ่อยๆ จะต้องเข้าใจแน่ ๆ เลยค่ะ ว่าเวลาเครื่องบินเกิดอาการ delay หรือเดินทางมาถึงสนามบินล่าช้ากว่ากำหนด มันช่างน่าเพลียใจแค่ไหน เพราะว่าการล่าช้าของเที่ยวบิน มักจะเกิดจากสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย มีการประท้วงหยุดงานของพนักงานสายการบิน ยานพาหนะมีอาการชำรุด ไม่สามารถให้บริการได้ตามเวลาเดิม แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดละค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าหากคุณผู้ชมมีประกันภัยการเดินทาง ที่พร้อมจะจ่ายเงินทดแทนให้คุณ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถศึกษาเงื่อนไขการจ่ายเงินชดเชย ให้แก่ผู้เอาประกันภัย ในกรณีที่เกิดความล่าช้าในการเดินทาง เรียกว่ายอมเสียเงินทำประกันหลักร้อย แต่สบายใจกว่า ไม่ต้องหงุดหงิดอารมณ์เสีย เวลา flight delay ค่ะ และที่นี่ก็คือโอบิ Castle Town ค่ะ ที่นี่เป็นเมืองโบราณสมัยเอโดะ ซึ่งมีความน่าสนใจมาก เพราะว่าเวลาเที่ยวที่นี่ คุณผู้ชมนอกจากจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้ว ก็ยังได้สนุกและอิ่มอร่อย กับกิจกรรมการท่องเที่ยว ที่มีรูปแบบน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปทดลองกันค่ะ
และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกุนจิค่ะ
ค่ะ
คุณกุนจิเป็นผู้จัดการของพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณโอบิแห่งนี้ เมืองโอบินี้อยู่ในเขตของ
โอบิ
miyazaki เหมือนกันค่ะ
จากิ ค่ะ
อยู่ในจังหวัด miyazaki ค่ะ
จากิ
เมื่อเดินทางมาก็จะมีบัตรเข้าชมนะคะ บัตรเข้าชมจะมี2ราคา ก็คือคนละ 600 เยน
โอโกรเย
และ 1,100 เยน แตกต่างกันอย่างไรคะ
ค่ะ
แตกต่างที่สถานที่ที่เราจะได้เข้าชมค่ะ
ค่ะ
600 เยนจะได้ไปบ้านโบราณเก่าๆ3หลังด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น 1,100 ก็จะไปมากกว่านั้นค่ะ
ค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือ
อืมได้เยอะเยอะนะ
บัตรเข้าชมเนี่ยนะคะ อย่างที่ลุลิแสดงให้ดู
ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ ให้เราเดินเป็นจุดต่างๆ เบอร์1เบอร์2แล้วก็จะบอกว่าเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ
ส่วนทางด้านนี้ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นคูปองค่ะ
มีคูปอง
1 2 3 4 5 5 ใบคูปองนี้มีประโยชน์อย่างไร
ห้า
เราพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง
หนึ่ง
เห็นไหมคะ จะมีอาหารมีของที่ระลึก
อืม
เยอะแยะมากมายเลย จะระบุไว้ว่าเป็นเบอร์อะไรนะคะ
อืม
คูปองเหล่านี้ใช้เพื่อมาแลก
อืม
อาหารหรือว่าของที่ระลึก
หาร
จากที่เบอร์ที่ระบุเอาไว้ สมมุติว่าเรามาดูซิเบอร์ไหนนะ
ไปไหนดีนะ
เบอร์ไหนดีนะ อ่ะ เบอร์ 24 สมมุตินะคะ
24 โอเค
เราก็มาดูซิ
สิ
24 อยู่ไหน
ค่ะ
หา 24 ให้เจอ
24
อ่ะ
โอ้เจอแล้ว
อยู่นี่นะคะ จากเราซื้อตั๋วตรงนี้เราก็ต้องเดินมาที่เบอร์ 24 ให้เจอ
ค่ะ
แล้วก็ใช้คูปอง 1 ใบ
อ๋อใช่คือปอมใช่คือปอมหนึ่งใบ
ค่ะแลกกับของที่ระลึกจากร้านเบอร์ 24 ร้านอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ สี่
ใช้วิธีเดียวกันนะคะ และจากที่เราซื้อตั๋ว เราก็จะเดินทางมาถึง main gate หรือว่าประตูทางเข้าของเมืองโบราณค่ะ
眩しいくらいに待ち焦がれた夢せーので
เมืองนี้สงบมากค่ะ แล้วก็สวยงามมาก
ค่ะ มา
เขาเอาสายไฟฟ้าลงไปใต้ดินทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วตำแหน่งที่เสาไฟฟ้าเคยตั้งอยู่ เขาก็เอาเสาไฟเตี้ยๆมาตั้งเพื่อเป็นไฟส่องทางค่ะ ดูแล้วงดงามนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
ที่นี่ได้รับฉายานามอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น Little Kyoto โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในย่านของเกียวโตที่ขึ้นชื่อนะคะ ใครๆก็รู้จักได้คือย่านกิอองนั่นเองค่ะเหมือนเลยค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเข้าไปตามตรอกซอกเล็กซอยน้อยนะคะ คุณผู้ชมจะได้บรรยากาศเหมือนกับไปเกียวโตเลยล่ะค่ะ
草むらの隙間かも
คอนนิชิวะ
こんにちは。いらっしゃいませ。
ทำไมนะ ลูลีสวยมากเลยอันนี้เนี่ยมันญี่ปุ่นมาก
สวยมากนะ อันนี้กระเป๋าสตางค์นะคะ
อ๋อนี่ชอบดูสิ
ค่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะพี่ติ๊กชอบอ่ะ
น่ารักน่ารักมา
อันนี้ใส่อะไรคะ
ก ใส่อะไรก็ได้กึ่งก็ได้อะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่เรา
เหรอ โอ้ดีจังเลย เอ๊ะร้านนี้หรือเปล่าที่ลูลุยบอกพี่ว่าเป็นร้านแรก
ค่ะ ร้านแรกใช่ค่ะ
ที่ทางเมืองโอบิเขาอนุรักษ์เอาไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่
เป็นร้านทำชุดเครื่องนอนใช่ไหมของคนญี่ปุ่น
ใช่ค่ะที่ ค่ะ
ลูลีสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ติ๊กชอบอ่ะอยากได้ลายญี่ปุ่นญี่ปุ่นลูลีไปถามเขาซิว่าอันละเท่าไหร่
สวยมาก อยากได้นะ ค่ะ เนี่ย อ่ะไม่ต้องใจเงินนะคะใจตังไม่ต้องใจตังค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
มีคูปองค่ะ
โอ้ยสุดยอด
すごいね
คุณผู้ชมคะมันสุดยอด คิดดูสิคะ มันสวยมากเราใช้เงินค่าเข้าชมแค่600
มาก
เยน 600 เยนเป็นเงินเท่าไหร่อะ3 68 180 บาท ใช่ไหมติ๊กคิดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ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 
180 บาทโดยประมาณนะคะนี่เราได้มาเราต้องได้ 5ชิ้นนะ
ว้าว สุดยอด
เอ้ย นี่เรามีคูปอง 5ใบเราได้5ชิ้นอย่างนั้นเรารีบทำเวลาได้จ้ะ
八ใช่ค่ะ ありがとうございます。ありがとうございます。
ไปเร็วๆ
ดีใจมากありがとう。
ลูลีน่ารักมากเลยเด็กเขามาคอนิชิวะใส่เราทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันเลยอ่ะประทับใจมาก
ค่ะ น่ารักมาก ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆเลย
เพราะว่าอันนี้มารยาทของ kyushu นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาสอนให้เด็กทักทายอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะไม่รู้จักของถ้าเจอของใครก็
ค่ะ
คำตัดใจทุกคนค่ะ
ถึงแม้จะไม่รู้จักกันเขาก็ทักแบบนี้
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชมคะมาที่เมืองโอบิของจังหวัด
ค่ะ
miyazaki นี่เป็นอะไรที่รู้สึกได้ถึงความเป็นดั้งเดิมของคนญี่ปุ่น
miyazaki อืม อืม ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เจาะได้เลยเนอะว่าจะหาที่ไหนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อบ้านเมืองเขาก็สวยงาม คุณผู้ชมคะลูลิจะหาตะเกียบประจำตัวให้กับติ๊กค่ะโอ้วันนี้แบบว่าเจ๋งมากเลยเราไปเลือกกันเลย
ใช่ค่ะ นี่ ค่ะ
อันนี้ฟรีป่ะ
มีค่ะคูปองใช่คูปองนะคะ
けるこの足で君のもとへ強く抱きしめるだけが幸せと今はもう思わない。
แมวเรียก ให้จบ
เรียกทรัพย์
จบ
เรียกเงินเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ติ๊กเห็นมีแมวกวักมือขวา
ให้ กึ่ง
ให้เงินเรียกเงินนะคะ
ให้กึ่ง เรียกกึ่ง
เรียกทรัพย์สินเงินทองกวักมือขวาแล้วแมวกวักมือซ้าย
ค่ะ ค่ะ
เรียกลูกค้า
เรียก เรียกไม่ใช่ค่ะเรียกแฟนนะคะ
คุณป้าเจ้าของร้านบอกว่า
ว่า
เมื่อไปกวักเรียกแฟนแล้วว่าสำเร็จได้แฟนแล้วก็กลับมาบอกกันด้วยนะคะ
ค่ะ ได้แล้ว นะคะ
ว่าจะต้องมาฮันนีมูนที่นี่นะ miyazaki
ดีมากค่ะ
จะทันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะรอนะด้วยค่ะ
นานเท่าไหร่ก็จะรอ
รอจะนะอะไรก็จะรอนะคะ
นานเท่าไหร่ก็จะรอค่ะมานะคะ
มานะคะ
เที่ยวญี่ปุ่นค้นพบสิ่งใหม่ได้ไม่รู้จบ กับสำนักงานการขนส่งภูมิภาค kyushu และการท่องเที่ยว จังหวัด miyazaki
ไฮลักซ์ รีโว ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า
คุณผู้ชมคะเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้าในวันนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่นำมาซึ่งความสวยงามอยู่กับความสวยงามนั่นก็คืออาชีพของการทำนาบัวนั่นเองค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะมันสวยงามมากค่ะละลานตาไปหมดเลยดูสิคะดอกบัวสีชมพูสวยงามที่สุดเลยค่ะ ติ๊กเป็นคนที่ชื่นชอบและมีความรักในดอกบัวอยู่แล้วนะคะพอรู้ว่า มีการทำนาบัวอยู่แถวคลองมหาสวัสดิ์ก็อยากจะพาคุณผู้ชมมาดูกันเลยทีเดียวค่ะ ลงไปลึกๆใช่ไหมคะ ให้ยาวหน่อย เอา เด็ดไม่ออก พี่เรือเอียงแล้ว ขึ้นมาทั้งตอนเลยคุณผู้ชมคะดูสิ เอาแค่นี้พอ นี่ อันนี้คือสิ่งที่ติ๊กใฝ่ฝันเลยล่ะค่ะวันนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาอยู่แถวคลองมหาสวัสดิ์แถวพุทธมณฑลบ้านเรานี้เองนะคะไม่ไกลเลยค่ะเดี๋ยวนี้การทำนาบัวได้กลายมาเป็นอาชีพและเป็นพืชทางเศรษฐกิจของไทยไปแล้วนะคะแถวชุมชนแถวคลองมหาสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่จะทำดอกบัวปลูกทำนาบัวกันเป็นล่ำเป็นสันเลยแถวนี้มีอยู่กี่เจ้าเขาเรียกว่ากี่รายคะพี่
9 รายเองค่ะ
9 รายแต่9 รายก็ให้ผลผลิตที่เยอะอยู่
อ๋อแล้วแต่ค่ะพื้นที่ค่ะบางเจ้ามีคนน้อยเราก็ต้องทำน้อยค่ะ
ค่ะแล้วของพี่นี่ทำกี่ไร่คะ
15 ไร่ค่ะพื้นนาบัวเนี่ยค่ะ
15 ไร่แค่ ที่เราเห็นนาเดียวเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
15 ไร่ทำไมมันดูแล้วพื้นที่ไม่เห็นใหญ่เนาะแต่ว่า15 ไร่เลยทีเดียวความงดงามของดอกบัวดอกบัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เราเรียกว่าดอกบัวสัตตบงกฎค่ะเป็นดอกบัวพันธุ์สีชมพูที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาให้ดอกใหญ่ดอกอ้วนดอกอวบสวยสวยงามที่สุดเมื่อคุณผู้ชมนำไปไหว้พระนะคะไปบูชาพระพี่แล้วทำนาบัวนี่มีวิธีการทำอย่างไรคะ
เราต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยนะคะ
ก็คือเรามีบึงน้ำแล้วก็เอาเง่าเขาเรียกเง่าหรือเปล่านะ
ไหลค่ะ
ไหล
ไหลบัวเนี่ยเราจะใช้อันนี้
อันไหนไหลคะ
ในสูตรไม่ค่อยมี
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าไหลบัว
ค่ะ
ไหลบัวก็คือ อันนี้แหละเรียกว่าอะไรไม่รู้ลำต้นของบัว
ใบบัวต้องเลี้ยงลำต้นเขาไว้ค่ะอันนี้เขาจะ
ค่ะ แล้วก็มีรากออกมา
เนี่ยรากเขาอยู่ในนี้นี่เขาจะแทงหน่อออกมาให้เราอีก
ค่ะ อ๋ออันนี้เราก็เอาไป
ค่ะ
ใส่ในโคลน
ค่ะเราขุดดินแล้วก็ไหลวางแล้วก็ดินกลบเลยค่ะ
แสดงว่าตอนแรกเราต้องดูดน้ำออกหมดเหรอคะ
อ๋อไม่ต้องดูหมดหรอกค่ะน้ำอยู่อันดับนี้เราไหลเข้ายา
อ๋อแล้วพี่จะเอาลงไปปักได้ยังไง
ก็น้ำไม่ลึกเท่าไหร่หรอกค่ะ
แล้วใช้เวลานานไหมคะจากการที่ปักไหลลงไปแล้วอะค่ะ
ก็ประมาณเดือนถึงจะเริ่มแตกให้เราดีนะคะ
ค่ะ
แล้วเพื่อจะขึ้นดอกอะไรแบบนั้นเพื่อเราจะเก็บผลผลิตได้ก็ต้อง3 เดือนนะคะ
3 เดือนไปแล้วแล้วต้องบำรุงปุ๋ยบำรุงอะไรยังไง
พอแตกดีรัดดีเราก็จะใส่ปุ๋ยค่ะ
ค่ะไม่ใช่ว่าดอกบัวขนาดไหนก็สามารถเก็บได้นะคะดอกที่จะเก็บได้นั้นจะต้องอยู่ในระยะดอกตูมความยาวของก้านดอกประมาณ 40-50 เซนติเมตรและเริ่มเก็บกันตั้งแต่ 6 โมงเช้ากระทั่งถึง 11 โมงเช้าค่ะสุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะไม่เพียงแต่ติ๊กแค่นั้นนะคะที่พาคุณผู้ชมมาดูได้ในวันนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเดินทางมาชื่นชมความงดงามของนาบัวแห่งนี้ได้นะคะนาบัวลุงแจ่มค่ะเดินทางมาไม่ยากเลยนะคะมาให้ถึงแถวแถววัดสุวรรณารามที่ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอศาลายา แถวพุทธมณฑลนี่แหละค่ะก็ถามหาใครๆก็รู้เป็นเส้นทางของ Dream Destination ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยค่ะก็คือเส้นทางที่ติ๊กแปลเองก็แล้วกันนะคะเส้นทางดอกไม้แห่งความฝันนะคะและจินตนาการงดงามได้ทุกเดือนค่ะนี่เพิ่งเก็บดอกบัวเท่านั้นเวลาก็หมดซะแล้วค่ะสัปดาห์หน้าติ๊กจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ขั้นตอนของการกำและการพับดอกบัวจากพี่หมูและพี่ประภัยกันต่อค่ะ